ทุกคนดูขอนนี้ค่ะ จะว่าขอนไหม เรียกว่าต้นดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ตายหูเต็มเลยค่ะ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นกับลุงฝรั่งก็พาทุกคนมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นแถวบ้านริมทะเลค่ะ เดินเล่นไปด้วยแล้วก็หาเก็บเห็ดข้างทางไปด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคนไปเดินเล่นกับป้าอ้นแล้วก็ไปช่วยป้าอ้นหาเห็ดด้วยกันนะคะ เราเดินอ้อมมาทางทะเลเราก็จะเดินวนไปทางหมู่บ้านข้างในนะคะ คะน้าทะเลช่วงนี้เขายังไม่ขึ้นนะคะ แต่สาหร่ายพัดมาเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ สาหร่ายคืออาหารของคะน้าทะเลนะคะ ก็ออกจากทะเลเดินเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ยังไม่เจอเห็ดสักดอกเลยค่ะทุกคน พูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยค่ะ รั้วบ้านคนอื่นนะคะ นี่ เก็บค่ะ กล้องจับตรงไหนเนาะ ข้าวเหนียวนะคะทุกคนอาจจะเก็บ ได้ช้าหน่อย เสียดายค่ะดอกเล็กๆกำลังโผล่เยอะเลยค่ะ ลุงบอกว่านั่นนะอยู่ในรั้วบ้านเขานะอย่างใหญ่เลย แกบอกว่า เสียดายที่เข้าไปไม่ได้นะคะ ดูค่ะโอ้ยเสียดาย ต้นนี้ มุดหน่อยนะคะ หนามบลูเบอร์รี่ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย จึ๊บ อีกดอก <laughs> The lit side yeah อีกนิดนึงค่ะ มีอยู่หลัง ออกจากหมู่บ้านก็มาทางสวนนะคะ เดินออกกำลังกายค่ะวันนี้หวังว่า แต่ก็ยังแอบหวังว่าจะเจอเห็ดหูหนู ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ อันนี้ดอกเหี่ยวหน่อยนะคะ เหยียบหินลื่น โอ้ขาด นี่ค่ะ อีกช่อค่ะ บ้านนี้มีคนอยู่ด้วยนะ ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะ <laughs> อยู่ข้างทาง เอาเด้งๆดึงๆสวยงามค่ะ เก็บ โอ้โหเหนียว เก็บจากฝั่งนี้ นี่ค่ะ รุ่นแบบนี้ลาบอร่อยนะคะ กรุบกรอบๆค่ะ เอ๊ะป้าอ้นบอกไปอย่างเนาะ คือว่าเวลาเราพูดเยอะ เราก็จะลืมว่าพูดอะไรไปแล้วบ้าง เพราะว่าวันนี้กว่าจะเดินมาเจอได้ทีละต้นสองต้นนะคะ หยุมๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเหนียว นี่ อีกดอกทางนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวไปเก็บข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ตามไปตามไป มีเพื่อนรอซื้อว่าอยากได้สัก1 กิโล ป้าอ้นบอกว่าโอ้ยถ้าเก็บได้เยอะจะไม่ขายนะ จะให้ฟรีๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะให้คนอื่น ต้องให้ตัวเองก่อนนะคะ คือว่าต้องได้ตัวเองก่อนแล้วก็แจกจ่ายค่ะ อันนี้ตรงโคนเขานะ ระวังเห็ดก่อน เมื่อกี้หล่นเอาไปด้วย เสียดาย กว่าจะเดินมาเจอ เห็ดอิโนกิ เจอแทะแล้วค่ะ ทุกคนดูขอนนี้ค่ะ จะว่าขอนไหม เรียกว่าต้นดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ตาย หูเต็มเลยค่ะ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ อ้นเก็บไม่หมดนะคะทุกคน เพราะว่า จะเก็บเฉพาะดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกเล็กไว้ให้เขาโตกว่านี้ก่อน โอ้ คุณลุงไม่มาจับกล้องให้ป้าอ้นดึงเลยเหรอ เอาแต่เฉพาะดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็ก ก็ต้องมาเสี่ยงดวงว่ารอบหลังป้าอ้นมาจะมีคนเก็บไปก่อน หรือว่า เขาจะอยู่รอป้าอ้น โอ้ดูตรงนี้ค่ะ เขาเล็กเกินนะคะ สังเกตดูนิ้วมือ โอ้หล่น ชึบ อันที่หล่นป้าอ้นเก็บเอานะนั่น ลุงชี้เป้าทางนู้นอีกต้นหนึ่ง โอ้ตรงนี้เสียดายค่ะทุกคน เขาเล็กเกินนะคะ ยังเล็มได้ดอกใหญ่ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเก็บอีกช่อหนึ่งทางนี้ ไหนเนาะไหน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  <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปตามที่คุณลุงบอก ว้าว นี่ค่ะทุกคน อุ๊ย ป้าอ้นไม่เห็นนะเนี่ย ถ้าลุงไม่บอกป้าอ้นเดินผ่าน อุ๊ย ดอกใหญ่ค่ะ เดี๋ยว นี่ โอ้ ใหญ่สวยมาก เสียดายมากค่ะทุกคนที่มืดก่อนหาต่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกทีปีหน้านะคะ ว่าป้าอ้นจะหาเห็ดหูหนูได้เยอะและก็สวยไหม ก่อนจากกันวันนี้ป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปใหม่ปีหน้านะคะป้าอ้นไม่ขอสัญญานะคะ ว่าปีหน้าป้าอ้นจะได้เห็ดสวยๆ เห็ดใหญ่ๆ หรือว่าได้ผักสวยๆ ผักใหญ่ๆ หรือเปล่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สภาพอากาศนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้นเรื่อยมานะคะ ทั้งปี 2024 และปีก่อนๆมานู้นนะคะ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนป้าอ้นต่อไปปีหน้าและปีต่อๆไปด้วยค่ะ ก็ขออวยพรให้ปีใหม่นี้ ปีใหม่ปีหน้าไหมอ่ะ ปีใหม่ปีหน้าขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆช่วงเวลาค่ะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีค่ะ